นี่นะร้านจะอยู่ตรง อู้ดูดูดู สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามาอยู่ที่ร้านชาชัดเจน สวัสดีหนูบัว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ เอาไปไหนล่ะ
ร้านชาชัดจี
ร้านชาชัดเจน นี่นะคะ
แล้วก็
ชาชัดเจนนะคะ เริ่มต้น ยี่สิบ บาทเนาะ ก็จะมีชาเขียว ชาเย็น กาแฟโบราณโกโก้
ยีมา
ชามะนาวนะคะ
แล้วก็มีนมสดด้วยค่ะ
ก็ถ้า
นี่พี่ปอจะเอาชาย
มีนมสดด้วยเนาะ
ปอจะเอาชายเขียวไหมคะ
วันนี้เราก็จะมาสั่งน้ำนะคะ เอาน้ำชาเขียวปั่นนะคะ บัว บัวอยากกินน้ำอะไร
หนูกินแล้ว
กินแล้วเหรอ กินน้ำอะไรมาเมื่อกี้
นมชมพู
นมชมพูเหรอ อร่อยไหม อร่อยสิมาอะไรล่ะ อร่อย
เมื่อไหร่ยังไม่ได้เสร็จเป้งเลย
อร่อยค่ะ อือหือ
มันก็อยู่ที่ร้านชา
ชายเขียวก่อนจะมาล้างถูให้หน่อยดิ
เนาะ ร้านชาชัดเจน
ไอเดี๋ยวไปล้างถูให้หน่อย
ชาชัดเจน
โถปั่นช็อกโกแลตเนี่ย
นี่นะ
พี่แอร์ปอ
ฮะ
เราเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะให้ไปดู
ใครอ่ะใครอ่ะ
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะ ร้านจะอยู่ตรง ดูดูดู ตรงนี้คือถนนเนาะ ร้านจะอยู่ตรงนี้นะ ติดกับอู่ซ่อมรถนะคะ ซึ่งต้องเข้าซอย Global House มา แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ก็จะเจอร้านชาชัดเจนอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างอู่ซ่อมรถ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวการกินน้ำชาเย็นร้านนี้กัน
จะพาไปชม
ก็นั่งรอ
ต้องเลยเสา
อะไรนะ
อันที่จอมได้ว่าใครเป็นใคร
เราจะพาไปชมวิว
ชมวิวเหรอ วิวอะไรอะ
เราต้องคือเสา
โอ้แม่งคนหายไปไหน
ชมวิวร้านเนาะ ร้านจะอยู่แบบนี้
วะ
วันนี้มีคนมาเยอะหน่อย
คนมาเยอะค่ะ เพราะว่าเขามาหาไอ้คุณเมย์เขาจะมากินชา
นุ้ยนี่แหละ แล้วก็ไปเฮ้ยเสาเลยด้วยถ้าไปฟังแต่ไอ้เสาก่อน
อ๋อ มากินชาเนาะ
รวมเลยรวม
นี
ล่งมาด้วยปืนชาร์จเฉยเลย
เลย ไปรวมไปเฮ้ยไปเฮ้ยเสาเลยเด้อ
ก็คือตอนนี้ก็คือนั่งรอกินชาเขียวอยู่นะ
พี่ปอ
ไปที่เสาเลย
ว่า ก็มีเด็กอยากเข้ากล้อง
เอ้ยไม่ไม่ไม่อุ้มหนูลงหน่อย
เขาบอกว่าเขาอยากคุย จะลงอะไรเมื่อกี้บอกว่าอยากเข้ากล้องมา คุยดิ
โอเคก็ได้แม่
อ่ะโอเค วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามากินชา
ใช่ วันนี้เรามากินชากันค่ะ
หัวแตก แต่หญิงสวยไม่สวย
แค่หมูแค่หมูค่ะ
ไอ้กะ ไอ้ไก่
ไก่
เด็กอยากเข้ากล้องค่ะทุกคน อ่ะ
ประมาณ
อ่ะแนะนำตัวแนะนำตัว ชื่ออะไรคะ
ใบบัวค่ะ
ใบบัวค่ะ
ชื่อ
อยู่ที่ไหน อยู่โรงเรียนอะไร
กุ๊กไก่
โรงเรียนอนุบาลชัยศรี
อ๋อ ตอนนี้เป็นพี่อสามแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่อุ้มหนูลงเราจะพาเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
อ้าว วันนี้เราจะมีไกด์ ไกด์เด็กน้อยนำพาเราเที่ยวนะคะ
ปาพี่ปอเราไปดูเราให้เขาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไป
นะคะ
อืมอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ระวังหกระวังหก
มันไม่ขึ้นมันเขียนไม่ขึ้นไม่เข้าใจอ่ะ
ก็ เพื่อจะ
วันนี้เรามาอยู่ลำพูนใช่ไหมเมื่อเช้าแขวนโคมหรือยัง
แขวนเมื่อเช้าหนูก็ไปแขวนโคมนะคะ
อืมเป็นไงสวยไหม สวย
สวัสดีค่ะ พี่ปอก็ถ่ายด้วย
สวัสดีค่ะอ่าต่อต่อต่อ
บอกบอกก่อน
สวัสดีค่ะแอปเปิลนะคะวันนี้เราอยู่ที่ร้านชาชัดเจน
<laughs> มากินชานะคะ
มากินชานะคะอันนี้ เมื่อเช้ากินชาอะไรบ้าง
พี่พอเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อชาชาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนปะไปดูกัน
ก็ไปดูกัน
ไป
บ้านนึงของหนูได้แล้ว
เห็นไหม จานเลย
อันนี้นมโกโก้อะค่ะ ชิมนิดนึง
นี่นะ
ชิมนิดนึง
ชาเขียว อันนี้เป็นชาเขียวปั่นนะเราขอแบบชิม อู้ดูดูดู
ชิมนิดนึง
อืม เธอจะชิมยังไงบ้าเหรออากินนี่สิ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเนาะ
อร่อย
อืม อร่อย น้ำชาเขียวปั่นนะคะนี่นี่นี่อ๋อนี่ป้ายร้าน ชาชัดเจน ใครสนใจมาได้นะชาชัดเจนน้ำอร่อยค่ะ
ช้อน
จะบอกแม่ค้าเป็นกันเองมากค่ะใจดีด้วย แล้วก็ เริ่มต้นแค่ยี่สิบบาทนะทุกคน ถูกอร่อยแม่ค้าใจดี
เฮ้ยพี่ปอ พี่ปอไปเอาหลอดให้หน่อย
ฮะ อร่อยเหรอ นี่ค่ะ อร่อยชัดเจน อืม อร่อยชัดเจนค่ะ
วันนี้นะคะ เมื่อกี้กินเลยนะคะแล้วก็ เราก็ ขอใส่นมหน่อย
อันนี้คือเรากินชาเขียวไปแล้วนะคะ
ขอใส่นมหน่อย
ต่อไปเนี่ย
ไอ้
อาจจะรอกินชามะนาวนะคะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้าน ชาชัดเจน
ขอขอลงไปหน่อยขอลงไป
จะได้มักเปรี้ยวก่อน อ่า
มีดอกไม้ด้วยนะคะ
เปรี้ยวหน่อยมั้ย
เปรี้ยวเปรี้ยวหน่อย
ดอกไม้
ไหน
นี่นะคะ เข้าไปดูกันนะ นี่ ค่ะ ก็วันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นดอกไม้นะคะ นี่เป็นดอกไม้
นะคะนี่อันนี้ทั่วไปเขาเรียกว่าชามะนาวนะแต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าเรียกว่าชาชัดเจนนะคะเป็นเมนูเด็ดของร้านเนาะ นี่ โอ้ อืม อร่อยชัดเจน เลิศมาก อร่อย เป็นเมนู เป็นเมนูเด็ดของร้านนะทุกคน สนใจมากินได้ แก้วละยี่สิบบาทเท่านั้น อือหือ สดชื่น เขาเรียกว่า นี่เนาะก็จะเป็นบริเวณหน้าร้าน ร้านชาชัดเจนนะคะ
เอาน้ำแข็งไว้ เดี๋ยวกับแม่เราจะ
สั่งมาสองแก้ว
ถ่ายตรงร้านตรงนี้อย่าไปยุ่งที่กองอ่ะ ไม่ค่อยเลย
อร่อย
คุณไหมเนี่ย อันนี้แก้วของใคร
ทำอะไรอ่ะ
เห็นไหม อืม
ไข่ไข่ตัวนี้หางหลังไข่
อันนี้คือ แม่ค้ากำลังทำน้ำอยู่นะจ๊ะ ส่วนเราก็รีวิวกินไป
เอาหลังดูสัตว์ในมือ
เอาเนสนะ เอาเนสเข้มไหมคะว่าพอดี พอดีก็บอก
นี่นะนี่นะก็จะบอกว่า ร้านชาชัดเจนนะคะอยู่ข้างๆกับร้านอู่ซ่อมรถนี่เลยก็คือมาซ่อมอู่แล้วถ้าหิวน้ำมาซ่อมอู่แล้วถ้าแบบหิวน้ำคอแห้งอีกก็จะมีร้านชาชัดเจนอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ เป็นอะไรที่ดีมากเลย นี่นะถ้ารถเสียอย่างเงี้ยมาซ่อมได้นะคะ ร้านอู่ซ่อมรถ รถเสียมาซ่อมได้นะดูสิ ใกล้ๆกับร้านชาชัดเจนเลยค่ะ ทุกคนเราลืมบอกไปว่า ร้านนี้ขายน้ำไม่พอนะคะ ยังขายหวยอีกทุกคนดู ดูสิ ก็คือมาซื้อน้ำแล้วเราก็อาจจะกลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเลย อืม เอองวดนี้ ทุกคนคิดว่าหวยออกอะไรคะ ก็เราจะมาสัมภาษณ์แม่ค้าค่ะ สวัสดีค่ะ
จะด่า ตัวจะไม่ใช่สะอาดมันจะเป็นจริง
นี่ พ่อค้าพ่อค้า
พ่อค้าพ่อค้าน้อยโอ้
จะลืมเรามั้ง
อันนี้เป็นร้านชาชัดเจนนะคะ เพิ่งเปิดเปิดได้ เปิดได้กี่วันแล้วคะเหลือ
สี่วันค่ะ
เปิดได้สี่วันแล้วนะคะ อร่อยค่ะ นี่นะก็คือ มาทั้งทีเนี่ยก็ได้ทั้งน้ำเนาะกินแบบสดชื่นใจแล้วก็ได้ทั้ง เผื่อแบบอาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ นี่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 อย่าพลาดนะทุกคน ใครสนใจนะคะ สามารถมาได้นะคะ ร้านชาชัดเจน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ นี่ร้านชาชัดเจน เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำแบบบ๊ายบายก่อน
น้ำตาลมีไหนแล้วแก
อือหือ อร่อย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Baby, only you.